สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 538 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะอย่าลืมนะคะสนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระสวยๆพระบ้านๆพระเดิมๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญรัชกาลที่ 6 เจ้าคุณนอปลุกเสกปี 2505 เนื้ออัลปาก้า สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญรัชกาลที่ 6 นะคะ เจ้าคุณนอปลุกเสกสภาพสวยสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญทรงผนวดรัชกาลที่ 9 ปี 2508 เนื้ออัลปาก้า สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สวยเดิมค่ะค่ะสำหรับเหรียญทรงผนวดรัชกาลที่ 9 นะคะ สภาพดีสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 550 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญนั่งพานลงยาหลวงปู่วังที่พักสงฆ์ถ้ำเพชรโพไซจังหวัดสระแก้ว ปี 2541 สภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดิมๆนะคะ สวยเดิมค่ะ ต่อโค้ดหมายเลขด้านหลังค่ะค่ะสำหรับเหรียญนั่งพานลงยาหลวงปู่วังนะคะ สภาพสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลจังหวัดอุดรธานี ปี 2520 สภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะคะ เหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวรุ่นแรก เนื้อโลหะผสมสมเด็จพระสังฆราช พระญาณสังวร วัดบวรนิเวศ ปี 2536 ต่อโค้ดหมายเลขสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญเจ้าสัวนะคะ สภาพดีสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 450 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่นิ่มวัดพุทธมงคล จังหวัดสุพรรณบุรี ต่อโค้ดหมายเลข สภาพสวยมาก น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สวยมากสวยเดิมนะคะ ผิววิ้งผิวเดิมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่นิ่มนะคะ วัดพุทธมงคลนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีตอกโค้ดหมายเลขสภาพสวยมากๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 400 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่นสร้างเขื่อนหลวงพ่อฉาบวัดศรีสาคร จังหวัดสิงห์บุรี สภาพสวยเดิม น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดิมๆนะคะ สวยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญรุ่นสร้างเขื่อนหลวงพ่อฉาบวัดศรีสาครนะคะ เหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิม สภาพใช้ไม่ทราบปีสร้าง น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ไม่ทราบปีสร้างนะคะ ถ้าท่านใดทราบก็จัดเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้สภาพใช้ค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิมนะคะ สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวด วัดบางบัว ปี 2555 สภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดิมๆนะคะ สวยเดิมค่ะ วัดบางบัวนะคะ วัดบางบัวค่ะ สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดวัดบางบัวนะคะ สภาพสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดไม่ทราบที่สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะสำหรับปู่ทวดเหรียญนี้ไม่ทราบที่นะคะ ถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะ กับเหรียญเก่าๆเดิมๆสวยๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เหรียญเก่าไม่ทราบที่สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อประเทืองกิ่งสีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อประเทืองนะคะ สภาพสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่บุญวัดทุ่งเหียงจังหวัดชลบุรีปี 2554 สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดิมๆนะคะสวยเดิมค่ะค่ะสำหรับเหรียญระฆังหลวงปู่บุญวัดทุ่งเหียงนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะรูปทรงสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญที่ระลึกไหว้ครูพระประหลัดสมจิตวัดน้อยนางหงรุ่นก้าวหน้าสภาพดีสำหรับขนาดเหรียญนี้อยู่ที่ 3.5 เซนนะคะก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะคะสภาพก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญ ที่ระลึกไหว้ครูพระประหลัดสมจิตนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดิมๆนะคะน่าใช้น่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญป่าตาลหลวงพ่อคูณรุ่นเพชรคูณสยามแจกทานเนื้อทองแดงไม่ตัดปีกหลังแบบ วัดใหม่อัมพวันสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะก็เดิมๆนะคะแปลกนะคะเป็นเหรียญไม่ตัดปีกนะคะสวยไปอีกแบบค่ะค่ะสำหรับเหรียญป่าตาหลวงพ่อคูณรุ่นเพชรคูณสยามแจกทานเนื้อทองแดงไม่ตัดปีกสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญท้าวจตุคามรามเทพเนื้อสามกษัตริย์ไม่ทราบที่สภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะผิวสวยผิวเดิมผิววิ้งนะคะสวยมากค่ะค่ะสำหรับเหรียญท้าวจตุคามรามเทพเนื้อสามกษัตริย์นะคะสภาพสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อไม่มีห่วงไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าสะสมค่ะเก่ามากๆนะคะสำหรับเหรียญนี้ไม่ทราบที่นะคะค่ะสำหรับเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่ไม่มีห่วงนะคะเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะเดิมๆเก่าๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญใบโพเล็กหลวงพ่อโสธรสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสภาพดีค่ะค่ะสำหรับเหรียญใบโพเล็กนะคะหลวงพ่อโสธรสภาพดีสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทอง 08 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ เหรียญกระไหลทองสวยค่ะค่ะสำหรับเหรียญ 08 กระไหลทองหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะ เหรียญดีเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 600 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหล่อเนื้อเงิน แพรไตรมาส 38 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี สภาพสวยเดิม เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะ เลี่ยมสวยเลี่ยมดีเลยนะคะ ใส่ปิ๊งค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหล่อเนื้อเงินแพรไตรมาส 38 นะคะ หลวงพ่อแพรนะคะ เหรียญสวยเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ สภาพสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 650 ค่ะ สวยมากเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง รุ่นแพร 91 ปี 2537 เนื้อเงินขัดเงา จังหวัดสิงห์บุรี สภาพสวยเดิม เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะ สวยมากๆนะคะสำหรับเหรียญนี้เป็นเนื้อเงินขัดเงานะคะ สวยจริงค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญรูปเหมือนเนื้อเงินขัดเงาหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะ เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 850 ค่ะ สวยมากนะคะ น่าเก็บน่าสะสม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญกระไหลทองพระประจำวันอาทิตย์หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี ปี 2519 สภาพสวยมากเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้อย่างสวยอย่างดี น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดิมๆนะคะ สวยมากๆนะคะ เลี่ยมนูนๆเลี่ยมแบบ พลาสติกหนาๆแบบนี้นะคะ ดูสวยมากเลยนะคะ เลี่ยมเดิมเลยนะคะ สวยมากค่ะ เหรียญก็สวยมากๆนะคะกระไหลทองเต็มนะคะ เป็นพระประจำวันจันทร์นะคะ เห็นไหมคะ สวยมากๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองนะคะ เหรียญพระประจำวันนะคะ ประจำวันจันทร์หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะ เลี่ยมสวยเลี่ยมเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะ สวยเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อแพรหลังเข็มกัดล้อมเพชรกระไหลทอง สภาพสวยเดิม น่าใช้น่าบูชาค่ะ เดิมๆนะคะ สวยมากนะคะ นี่ค่ะ ติดสวยๆออกงานได้เลยนะคะสวยมากสวยจริงนะคะค่ะสำหรับล็อกเก็ตนะคะหลังเข็มกัดกระไหล่ทองสวยๆล้อมเพชรนะคะสภาพสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อผงปิดตาคุกรักสภาพสวยสมบูรณ์ไม่ทราบที่น่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะพระเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะค่ะสำหรับพระปิดตาเนื้อผงนะคะ ลงรักเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปเป็นเครื่องรางของขลังนะคะก็จะเป็นตะกรุดเนื้อสามกษัตริย์นะคะเลี่ยมหุ้มหัวท้ายมีห่วงสองห่วงแบบนี้นะคะความยาวทั้งหมดก็น่าจะอยู่ประมาณที่1นิ้วนะคะเป็นชิ้นเล็กๆนะคะสำหรับชิ้นนี้เก่ามากเลยนะคะน่าเสียดายไม่ทราบที่นะคะค่ะสำหรับตะกรุดเนื้อสามกษัตริย์นะคะเลี่ยมหัวปิดท้ายพร้อมห่วงนะคะสภาพสวยเดิมนะคะ ชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธเนื้อดินเก่าไม่ทราบกุไม่ทราบที่ สภาพสมบูรณ์หลังเรียบหน้าเก็บหน้าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ เดิมๆสวยค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบที่เลยนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะสำหรับพระพุทธเนื้อดินเก่าไม่ทราบกุไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามหลังยัน จีวรไม่ทราบปีสร้าง ขนาดนะคะกว้างอยู่ที่ 3.5 เซนนะคะส่วนสูงก็จะอยู่ที่6 เซนนะคะ สภาพก็สวยเดิมนะคะเลี่ยมพลาสติกเก่าสติกเดิมเลยนะคะสำหรับองค์นี้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะด้านหลังเป็นปั๊มนะคะปั๊มยันแล้วก็จีวรนะคะ เดิมๆนะคะถือว่าสวยเดิมนะคะค่ะสำหรับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะเลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมจากวัดนะคะสภาพสวยเดิมบานนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อเนื้อเงินหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี รุ่นสร้างโรงพยาบาล สภาพสวยเดิม พร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยพระเดิมเลยนะคะ อยู่ในกล่องเดิมๆค่ะ ไม่ได้ออกมาใช้เลยนะคะ สวยเดิมนะคะ สวยมากนะคะ บอกเงินต้องเป็นเงินนะคะสำหรับองค์นี้เป็นเนื้อเงินค่ะ ค่ะสำหรับรูปหล่อเนื้อเงินหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะ สวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่650ค่ะ เดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญ M16 เนื้อเงินหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ เดิมๆเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะสำหรับเหรียญ M นะคะ บอกเงินต้องเป็นเงินนะคะ สวยมากนะคะสำหรับเหรียญ M16 เนื้อเงินนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญ M16 เนื้อเงินหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะ เหรียญสวยเหรียญเดิม พร้อมกล่องเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 4,000 ค่ะ เดิมๆนะคะน่าเก็บน่าสะสม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่รุ่นกูนั่งหอปลอดภัยดีมีลาภสภาพสวยเดิม พร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ถือว่าสวยเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยมากเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ รุ่น กูนั่งฮอปลอดภัยดีมีลาภสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมพร้อมกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทอง หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงพระอารามหลวงจังหวัดพิจิตรปี 2539 สภาพสวยกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะกระไหลทองสวยกระไหลทองเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เห็นไหมคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้อย่าปล่อยให้หลุดมือเลยนะคะ สวยมากค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะคะ เหรียญสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโย 114 ปี จังหวัดอ่างทอง รู้รักสามัคคีเสาห้าวัดชโยวรวิหารปี 2553 สภาพสวยเดิม พร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเราชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยมากเลยนะคะสำหรับพระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ ด้านหลังก็จะมีชื่อรุ่นชื่อปีบอกนะคะ 115 ปีนะคะ ค่ะสวยนะคะสำหรับพระสมเด็จองค์นี้ค่ะสำหรับพระสมเด็จ หลวงพ่อเกศชัยโยนะคะ จังหวัดอ่างทองนะคะ พระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ เดิมๆนะคะ สวยมาก เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญแพรแถบเนื้อเงินมงกุฎไทยหลังจปรสภาพสวยเดิมสมบูรณ์พร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะ ได้เดิมๆเลยนะคะ อยู่ในถุงในซองเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ สวยมากนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญแพรแถบเนื้อเงินมงกุฎไทยหลังจปรนะคะ สภาพสวยเดิมสมบูรณ์ พร้อมกล่องเดิมนะคะ ก็จะอยู่ที่ 750 ค่ะ สวยมากนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ อย่าปล่อยให้หลุดมือนะคะค่ะ และนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ